สวัสดีครับผม Phayathon วันนี้เรามาอยู่ในเกม SCUM นะครับวันนี้ครับพิเศษหน่อยนะครับวันนี้เราไม่ได้อยู่กันกับทีม Longwolf นะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาเล่นกับคุณ NNT นะครับเขาเรียกอะไรนะได้ collab กันนะก็วันนี้ผมจะมาช่วยเขา raid นะครับหากใครต้องการสนับสนุนผมนะครับสามารถสนับสนุนผมได้โดยการสมัคร membership นะครับเพียง20 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับลุงอยู่ไหน
อยู่บ้านตรงถนนเหลือง
มันเสียง
เนี่ย
รถหน้าเราพี่รถหน้าเราไอยูวี
ดิไหน
ไหนวะ
น่ะเห็นไหม
เราตรงไหนไหม
หน้าเราน่ะ
มาดูดิ
โอ้ยใครซ้อนผมวะ
เข้ามา
มีคนนั่งซ้อนผม
ได้เลยได้เลย
ยิงไม่ได้ติดเพื่อน
นี่เป็นเลน
ดีนะแจ็คเอาดีนะแจ็คดีนะ
เฮ้ยความ
เบรกเบรกแจ็คเบรกแจ็คเบรกแจ็คเบรกเบรก
ความ
เบรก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 
เฮ้ยเครื่องบิน
เบรกดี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 
ตายแล้วระเบิดไปแล้ว
ตายครับตาย
รถระเบิดเลย
ชื่ออะไร
รถมันระเบิด
บินมา
เครื่องบินเหมือนไปบ้าน
ชื่ออะไรวะเมื่อกี้แป๊บนึงนะ
ชื่ออะไรอะพี่ชื่ออะไร
ต้องดูในคิวฟีด
อ๋อนี่เดี๋ยวมันมีบ้านอยู่หลังนึงตรงนี้
น่าจะบ้านนั้น
บ้านเฮียนี่ปะเนี่ย
เครื่องบินมาไง
เฮ้ยบ้านข้างๆเลยนี่อ้าวมีบ้านข้างๆเลยเหรอ
ใช่พี่บนปั๊มเลย
เป็นบ้านเล็กๆ
เอาเลยเอาเลย
งั้นเอาของอ่ะ เห็นร่องชั้นสองบ้านเราไหมมันจะมีร่องหนึ่งที่เอารถเข้าไปได้
เอานี้บ้านมันนี่หว่า
มาสร้างอย่างนี้เลย ไม่ดูให้ดีก่อนวะ
เพื่อนบ้านที่แสนดี
ใครมาสร้างวะเนี่ย ครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็เพื่อนบ้านที่แสนดีนะครับได้ขับรถสวนระหว่างเรากำลังออกเลนนะครับเพื่อนบ้านที่แสนดีก็ได้ขับรถสวนมานะก็เลยทำให้โดนกระหน่ำยิงไปครับก็เลยเกิดความสงสารนะครับก็เลยได้เอารถไปคืนเขาครับ ล็อกหัวไว้กัน
ใครรถขับแต่มันลืมมาล็อกออกไง
ถอดล็อกให้เขานะ
เออเว้ยอย่าถอดล็อกก่อน เอ้ารถคันนี้ไม่มีล็อกอยู่แล้วอย่าไป
เขามาออกแล้ว
แล้วก็มี
อย่าตกติกอย่าตกติกอย่าตกติก <laughs> ดูกันดูกัน
ขอโทษทีโทษที
ไป
เอาละโอเคโอเคเขาเก็บปืนแล้ว
มีคนยิงที่รถ
รถไหน
รถคันนี้ดูสตรีมผม รถคันใหม่นี่ คันกำลังมาเนี่ย
คุณอยู่ที่ไหน
ใครไม่รู้
ลุง NW รอ
บ้านมันบ้านมัน
ที่บ้านมันใช่ไหม
บ้านมันบ้านมัน
โอเค
เซอร์เวย์
หรือโอเคทิศมาเฮีย
เนี่ย
ผมถอยออกนะ ปล่อยเลย
แม่งให้นัดเดียวเลย
รถน่าจะต้องย้าย
ตัวนี้เลยชอบลอยหลัง
ไม่เป็นไรหรอกให้มันเลยรถไง
ไปมันรถไปผมเอากล่องออกมาละ
ที่ผ่านแล้วอยู่ทางไอ้
อ๋อเฮียบ้านอยู่ซ้ายมือกูเอง
บ้านมัน
นี่เจอคันแดงใช่ปะ
หลังคาบ้านมีตัวหลังคาบ้านมีตัว
ปล่อยมันเฮ้ยมันยิงแล้ว
หลังคาบ้านมีตัวนะเล็งไปทางคุณนิวนะ
นี่เสือส้มดินเลย
ผมยิงได้นะ มันอยู่บนหลังคาบ้านอ่ะผมยิงได้นะ
เย็นเพชรหลังเองไม่มีใครเลย
ฟังนะ
เราสองคน
มีคนยิงอยู่ที่เมือง ทางเอสอะ
ประตูบ้านมันอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
มี S กับ N ครับ
หลังใครยิง มันยิงรถเหรอเอาไป
ยิงรถ
มีคนอยู่ป้อมนี้ที่ผม ยันระเบิดไปละ ตายไม่ตาย
เอาคุณนิวโดน คามือเหรอ
ไม่
มันปลา
รถมันไม่อะไร
เดี๋ยวใครยิงอะไร
ใครยิงหลังผมอ่ะ ยิงไม่เข้า มีคนยิงผม มันยิง
เจมัน
<laughs>
ตรง ลำแผงห้า ในป่าฝั่งถนนเส้น มีถนนเหลืองเส้นใต้อะ เส้น
ป่านั้นมีอยู่แล้วอะ
Barrett ใคร
หลัง
เฮ้ย
Barrett ใครอะ
เปิด
เมื่อกี้ใครยิง
ของมันอะไรพี่
เฮ้ยเชี่ย
อุ้ย
มีคนชิดบ้านอีกแล้ว
เฮียผมตายว่ะอยู่ข้างบ้านเลยอยู่ป่าข้างบ้าน
ผมกลับบ้านอีกรอบอ่ะ
ตอนนี้ผมมันมีคนโคบอยู่ระยะไกลอ่ะ
มาบ้าน
ตายปะ
ต้นไม้พี่ต้นไม้
โอ้ชื่อซ้อนตายแล้วตายแล้วชื่อซ้อนกับมัน ยิงผมไม่โดน หน้าบ้านมัน
อุ้ย
อ้าวไม่ได้ยิงผมยิงลุงไม่ยิงลุงมันยิงลุงหน้าบ้านหน้าบ้าน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เสียงอยู่โคตรใกล้เลย
อยู่หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านมันอะ ผมเล็งเมื่อกี้มันยิงเลยผม
มันกลับไป
แกวิ่งบ้างแก
เอ้ยเอ้ยตรงหินตรงหินตรงหิน
หลังผมหลังผมหน้าผมหน้าผม
หินก้อนใหญ่อะหินก้อนใหญ่ เดี๋ยวเข้าบ้านแม่งดีกว่า
ไหนวะ อะไรวะ วิ่งไปเลยเหรอ
ตัวนอนอยู่บนบ้านตัว
ป่าทุกที
โอ้โหกระเพกด้วย อยู่ป่าผมคนนึง
เสื้อขาวใครทิศนอนบ้านมันอะ
สอง
ไอ้เสื้อขาว มีไหม
อยู่ป่าผมคนนึงอยู่ป่าผมคนนึงชื่อผม
เสื้อขาวหัวโล้นอะนอนคานอยู่อะ
2 2
ไม่มีปืน
2 2ระวัง
โอเคโอเค
2 2ระวังอยู่หน้าผม2 2ระวังอยู่หน้าผมคนนึง ในท้อน
ผมไม่เห็นปะ
ผมเลยอยู่ผมเลยอยู่ผมเลยอยู่ผมเลย
เดี๋ยวผมหาไม่เจอ
อยู่ผมเลย นี่นี่มาอยู่มาอยู่นี่นี่หน้านี่นี่มันมาแล้วมันมาแล้วเล็งแล้วไม่ได้
ผมวิ่ง
ผมบ้านเปิดมุมบ้านวะ
Phayathon เห็นปะเห็นมันปะ มันอยู่เขาผมเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นอะ
ถ่ายลงมาแล้ว
ไม่เห็น
ถ่ายลงแล้ว อยู่ตรงมุมกำแพง ใช่เหรอ กำลังวิ่งเข้าบ้าน
มุม N N E เออ
ตายตายตายสมัย
ใครยิงใครยิง
ผมยิงนี่ช่วยไม่ทันว่ะโทษที
ชุบได้ไหมชุบได้ไหมผมมี Phoenix Tear ของนิว
มันเน็ตระเบิดเรื่อยๆเลยมันเน็ตระเบิดเรื่อยๆเลย
ไม่ไหวแล้วโว้ย
ผมไม่ได้ยินเสียงระเบิดเลยผมค้างป่ะเนี่ย
วิ่งไถแม่งเลยเฮียไม่สนละ
ปืน0%เหี้ย
ใครวิ่งถ่ายฝั่งข้างบ้านมันฝั่งนู้นอ่ะ
พวกเรา
ยึดมุม
ยอด
ตรงนั้นมันอยู่อะระวังนะ
ฝั่งทางทิศเอสนะทิศเอสอีอ่ะ
SE พวกเรา
ผมอยู่
มันสแปมเน็ตไหมครับวะ
นี่ก็แค่มองว่า
ร้อยเอา
มันอยู่หน้าบ้านเหรอ
โอ้โหเด็ดอีกแล้วว่ะ
มันอยู่ตรง มันจะมีมุมที่ว่าแบบมันวางฟาวไว้ทำหอประตู
ยิงใครไม่ยิงใคร ยิงปืนโอ้โหปืนอะไรเนี่ย
มาที่ผม
ปืนลูกกระสุนหมด
คุณนิวถอยมาดีกว่า
ผมอยู่ในบ้านมันเลย
เอสออกไหมครับ
เออสวย
เอสไม่ออกเอสไม่ออก
ผมต้องหาเอ็นเฮ้ยผมเจอแล้วป่าเอ็นเจอแล้วเจอแล้ว มันกำลังโอบมา ป่าเอ็นเจอแล้วสไนมันสไนไม้ ทิศ NW เลย NW
มันวิ่งไปทางคุณ ไวยกุ้งอ่ะ
วอย
นั่นแหละไวยกุ้ง
ทำไม่น่าหมด
อะไรสักอย่างอ่ะ
มันกำลังดันเข้ามานะมันอยู่ N
ผมได้ยินเสียงเท้าอยู่ ผมได้ยินเสียงเท้าอยู่
สองคนนั้นอะทิศ N อะหัน N น่าจะเจอมันระวังนะเดี๋ยวผมอ้อมโอบให้ผมโอบให้มันไม่ได้มองผม
ผมตายว่ะมันเข้ามา
คุณนิวมันอยู่ตรงนั้นนะระวัง
ปาระเบิดแม่นซะด้วย
เขามีระเบิดซ้อมเยอะอินฟินิตี้เป็นอย่างนี้
หาไม่เจอแล้วว่ะ
โอ้โหว้าจัดว่ะ
เดี๋ยวพัก
อยู่ในบ้านสองตัวครับที่เหลืออยู่ข้างนอก
ใช่ผมเจอ
เราทำอะไรแม่งไม่ได้เลยวะนะ
ผมเจอ NW มันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยปุ๊บเขาบนเขาบนเขาบน
มีคนวิ่งข้างผมใครอะศพผมอะ
บนเขาข้างหน้าพี่เนี่ย เนี่ยตายละโดนยิงละ
โอเค
เพชร
ปล่อยปืนออกไปเสียเพื่อน
สองตัวนะมีบนเนินเขาอีกตัวนะ
ครับปุ๊บ
ไหนวะ
โดนบาเลตหรอวะทำไมเสียงเป็นระเบิด
นิววาร์ปผมหาไม่เจอ
ลุงไหวป่ะนะลุง
ใช่มันวาร์ป
โคตรวาร์ปเลย
ลุงกำลังจะตาย
ระวังนะระวังนะมันอยู่ข้างๆเนี่ย ผมเจอมาแล้วเมื่อกี้มันวาร์ปหายอ่ะ
เข้าถึงประตูไม่ได้
ปาระเบิดตลอดเลย
ระเบิดเยอะเกิน
มันเป็นอย่างนี้ครับพวกผมถึงย้ายออกกินปี
ยิงใครวะ บาเลต
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงผมพี่แจ็คเห็นปะ
มันเปิดประตูเข้าบ้านไปแล้ว
พี่
ตรงผมเลยหน้าผมเลยสไนไม้
ผมเจอแล้ว ตอนไหนไม้ รอมันนิ่งก่อน
เขาฝั่ง W อ่ะ
ทางมันคือเราใช่ไหม
ผมเจอแล้วไอตัวที่ผมเห็นเลย
อุ้ยเจ็บ ว่าแล้ว
มีคนโดดร่ม SW
หลังคาบ้านมันคือทีมเราใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ หลังคาบ้านนี่คือ
แต่ฝั่งนี้
<laughs>
ผมวิ่งมาทาง W
เนตรัวๆเลย
ใช่
มีจะระเบิดให้
ลุงมีตัวปีนขึ้นไปลุง
ทนายเอส
ตายลุง
ตาย
ทนายเอสตัวหนึ่งยิงเมื่อกี้
พวกเรา
ผมยิงตัว
โอเคสวย
ลุงได้ปืนปะ
ผมวิ่งหน้าบ้านนะ
ไม่ได้
วามหาย
มันวาร์ปอะตรงนั้นอะ
ช่วยเดี๋ยววิ่งหาเดี๋ยวช่วยวิ่งหานี่น้องผมเชื่อผมมาเลยมาเลย
ตัวนอสีแดง
กันเราไป
ใช่ตัวสไนไม้ไหมผมหามันอยู่อะ
ใช่
เออใช่แล้วใช่แล้วตัวนั้นแหละ
ตายตายตายกูตาย
เดี๋ยวปวดในบ้านให้
เออสวยสวย
ตายลุง
อยู่ในบ้านประมาณ
ยิงผมทิ้งเลยยิงผมทิ้งเลยยิงผมทิ้งเลย
หลังคาตายลุง
ลุงกำลังโดดลงใช่ไหม
มีปืนบนหลังคาเมื่อกี้บาเลตกับปืนกลขึ้นหลังคา
แจ็ค
ตัวลุงโดดอยู่บนฟ้าใช่ป่ะ
ไม่มี
อุ้ยมันเคยยิงสไนแต่ผมนี่
ผมโดดอยู่เขาฝั่งเอสนะ
เดี๋ยวจิตเอสมีสไนอยู่เหรอ
คุณ
ไม่ยิงมาจาก W ครับ
บ้านยิง
เฮ้ยแม่งยิงผม
ลุงเห็นบาเลตป่ะ
เก็บได้
ลุงคุมหลังคาได้ยัง
มีปืน
อยู่บนหลังคาแต่ว่าไม่
พี่คิวเขาฝั่ง
ดูด้วยนะเผื่อมันปีนขึ้นมา
ครับแป๊บนึง
พี่คิวสกาย
ครับ
เขาฝั่งซ้ายมี
ผมไขเอสได้ไหม
อ๋อเหี้ย
ถามก่อนผมไขเอสได้ไหม
ไขไม่ได้สักทางอ่ะตอนนี้พี่
เหี้ยอะไรไม่รู้
คิวยิงหน่อย
อยู่เอ็นอยู่เอ็น
พี่คิว
คุณนิว
เขาฝั่ง W
ผมคุมเอ็นอยู่
ครับลุงตายอ่ะยังใช่ไหม
ตายแล้วยิงมันตายแล้ว
ได้
แล้วกูก็ตาย
ผมไขเอ็นนะ
เอ็นผมดูเอ็น
บอกอยู่เหี้ย
ทิศเอสตรงไหนครับ
ไอ้เหี้ยกระเป๋าระเบิดแม่งตกอยู่บนหลังคาเว้ยไอ้เหี้ย
แจ็คยิงใครแจ็คยิงใคร
เนี่ยฝั่ง W เนี่ยพี่
ทำไมยิงมันไม่ตาย
โดดไป
เห็นป่ะมันวิ่งโล่งโล่งอยู่นะ
กระเป๋าระเบิดปืนตกอยู่บนหลังคาถ้าใครโดดได้โดดเลยนะ
เอาปืนมันมาหน่อย
ขอปืนหน่อยพี่ขอปืนหน่อย
ไหน
ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยเห็นไหม
ตายครับตายครับ
ใส่ช้างวะทิ้งไปดิ
ขอปืนไหม
มาแล้วจิตผมเลย
คุณนิวระวังระเบิด
ตายนี่
เฮ้ยมันปาใส่
ระเบิดใส่
คิวดูบนหลังคาไว้น่ะเดี๋ยวมันต้องขึ้นมาเอาปืนเอาระเบิดอ่ะ
เฮ้ยใครยิงจากเขาบินหรือเปล่า
มัน
มีอินเจให้ผมไหม
หลังคามันตัวบั๊กเหรอลุงเนี่ยมันล่อ
มันออกจะออกประตูทิศเอ็นนะ
มีนี่
พี่ศพมันอยู่ไหนเนี่ย
อันนั้น
บนหลังคาตัวบั๊กเหรอ
ตัวบั๊กครับผมยิงไป2 นัดไม่ตาย
เออผมก็ยิงมาแล้วไม่ตายเหมือนกัน
เก็บไว้ไข่ท่านไหนได้บ้างเนี่ย
ตัวนี้เห็นศพยังครับ
ระเบิดระเบิดระเบิด
โอเคครับมันจะล็อก
มันออกประตูข้างหน้ามันสองคนละ
ออกตรงหน้าเหรอ
ใช่
อยู่ตรงไหน
งั้นบอลครับมีข้างผมข้างผมข้างผม Phayathon เนินผมเลย มีตัววิ่งอยู่
โอเคโอเคโอเคผมส่องอยู่
ระวังนะระวังนะ
ลุงเก็บของก่อนก็ได้ผมดูให้
เออเก็บละเก็บละ
NNT ดูฝั่งผมนะฝั่งผมมีคนนะ
ระวัง
เดินข้างเองอ่ะ
สองสองแจ็ค
ผมเองผมเองผมเอง
มีเพื่อนคนหนึ่ง
โอเค
เฮ้ยมันเปิดประตู
ตายตายตายแล้วสะเก็ดดาวสะเก็ดดาวตาย
ที่เด่นผมไม่ทันหรอก
ฝั่งผมตายแล้วฝั่งผมตายแล้วเคลียร์แล้ว
เดี๋ยวเข้าไปไขได้ปะ ลองนะ เฮ้ยต้องเข้าแล้วแหละไป
เจอแล้วเจอแล้ว
ต้องทางไหน
ตายตาย แซมอะไรไม่รู้ตายแซมวักอะไรน่ะ
หาย เปิดบ้าน
ใครหัวระเบิด ดึงหัวเหรอ
ใช่
เชี่ยมันระเบิดเยอะเกิน
พี่ไปเกิดบ้านไหม
ปิดอะไร
สมองไม่ดี
ไม่มีปืนตรงผมเอาปะ
ปล่อยไปบ้านนั้นอะ
เซิร์ฟตีอยู่ตรงนี้
ลุงมีปืนไหมนางบนอ่ะระวัง
มีอุ้ย
บนบ้านตายบนบ้าน
เหี้ย
บนบ้านเราพวกเรา
โทษดีพี่
เรียบร้อย
ผมหามุมยิงตัวบนป้อมมันยืนเนตจากป้อมครับลองระวัง
เอ้ยมีตัวอยู่ในบ้านตรง
ป้อมมันรอบทิศเลย
ผมหา
ผมขึ้นบนบ้านผมขึ้นบนบ้าน
ผมพยายามหามุมยิงป้อมอยู่
ผมขึ้นบนบ้านมันเอาปืนมาแล้ว
นี่มีกระบอกนึงอยู่ตรงนี้
ป่าฝั่งนู้นใครวิ่งอ่ะวิ่งมานอนส่องอยู่อ่ะ
ผม
โอเคโอเค
กระโดดอยู่
ครับ
เฮ้ยมันโดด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 
เออนั่นตรงป้อมหน้าคุณนิวเลย
ใคร
ใช่ใช่ใช่มันโดดตรงนั้นอ่ะ
ใครวิ่งที่
ตายไหม
คุณนิวตาย
มัน line of sight มัน line of sight ผมยิงไม่ได้
พี่นิวที่เดิมเลย
ขึ้นมาหน้าป้อม
เสียงรถระเบิด
ในบ้าน
เมื่อกี้พวกเราวิ่งทีดีบ้านมันใช่ป่ะ
ใช่
ใช่พี่
ขอชื่อไม่เห็น
เฮ้ย
ใครยิง
ผมมันอยู่ตรงป้อม
มันขึ้นป้อมหน้าคุณนิวเมื่อกี้
ใช่ใช่
ติดแล้วไซมันกระพริบอ่ะ
เอ้ย AK ใครที่ตั้งของไว้ผมเอามาเล่นก่อนนะที่ตั้งฟาวไว้
อ๋อไม่ใช่ของผม
ไอ้
บูปินใคร
บูปินใครไม่รู้เนี่ย
ไขไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
คิว
ใช้เลย
กำแพง
ไม่รู้จะไขทางไหนเลย
มันหยอดระเบิดรัวๆเลย
ไขไม่ได้ครับ กินฟรีอะยังไงก็ไขไม่ได้
อ๋อบ้านเป็นแบบนี้รู้แล้ว ผมเอาระเบิดไปสู้นะ กระเป๋าหนึ่งอะหนักๆเลย
อุ้ย
เฮ้ยเอ้าเฮียยีเพื่อน
เฮีย
ขอโทษ
ฮะ
ผมขอโทษยิงเพื่อน
ไม่อ๋อผมคิดว่ามันยิง ก็ว่าอยู่ ผมยิงกดมันอยู่
มีใครมีสไนจากเอ็นไหม ตรงไหนตัวไหนที่มันอยู่ล่าสุดผมจะระเบิด
ไอ้ตัวเข้าบ้านมัน
ผม
ตัวเดิม
ผม
เนี่ยเดี๋ยวให้คนในบ้านดูให้อ่ะว่ามีตรงไหนบ้าง
เชี่ย ดูอีกแล้ว มีปะ ตัวไหน เรียกกูเจ็บอีกแล้ว ตายสมองตาย มีคนอยู่หน้าบ้านนอนเงียบอยู่
หน้าบ้านใช่ไหม
เอ๊ะทางเอ็น
ผมอยู่บนหลังคาบ้านมันนะ ลงไปเล่น ตายตัวนึงเซอร์เวย์
แป๊บนึง
มีปืนเหรอ
ใช่ลงหลังคา ตาย
ใครยิงมาเลยอ่ะ
เซด้าตาย บนหลังคามี AK ครับแล้วก็ตรงป้อมทิศอะไรวะทิศ W มี Barrett ปืนตกหน้าไอ้หน้า cabin เล็กด้วยผมยิงไปตัว
ฝั่งเราโดดลงบ้านใช่ไหม
เฮ้ยหลังเช็คหลัง
ตายตัวตายตัวตายตัว ศพอยู่ด้านนอกนะศพอยู่ด้านนอกนะ
นี่มันยิงผมว่าไปเอาระเบิดอยู่ตรงศพผมพี่
อยู่ไหนระเบิด
ซ้าย
มันยิงจากป้อมมันยิงจากป้อม
ใกล้ขวา หลัง
มันยิงจากบนป้อมอ่ะ
ศพผมวะ
ไม่ผมมีพี่ดิกเทียคุณนิว
ชื่อ
วิ่ง
Phayathon เดี๋ยวผมวิ่งไปหา
ไม่เลย1%ละ1%ละ
อ๋อเดี๋ยวชุบ
วิ่งออกมาพยายามวิ่งออกมาอย่าให้เพื่อนชุบก็ได้ ตายยังตายแล้ว
เดี๋ยวผมวิ่งไปชุบเดี๋ยวผมวิ่งไปชุบ
ข้างป้อมเลย
เปิดประตูฝั่งไหนวะ
เต็ม
มีปืนตรงไหนให้เล่นไม่เก็บ
นี่มันอยู่ป้อมนี้
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ข้างนอกมีใครปืนไหม
ลุกขึ้นมาคุณนิว
นี่ใครอะแค่ผ่านอะ
อ่ะผมให้ฟินิกซ์ยาหนึ่งข้างล่าง
นี่
มันไม่มีมุมยิงป้อมอ่ะ
ปาระเบิดไปอยู่
ป้อมที่
เฮ้ยระเบิดหน้าผม
มีตัวไถมีตัวไถ
มีคนไถออกมานอกบ้านแล้ว
ตาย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 แล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตัว ระเบิด
ตาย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 
เฮ้ยโอ้โหเฮียกี่ลูกวะเนี่ย
เฮ้ยมีตัวนอกบ้าน
คนไหนเนาะ
ทิศ
โอ้ยโดน
ด้านหลังเรา
เอสตาย
ตายแล้ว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 
ตายไหมตายไหมตายนะ
ตายแล้วตายแล้วครับตายแล้ว
ใครมีเจ็ตปะ
พี่มีเอาเปล่า
เอา
คุณนิวหน้าประตูระวัง
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ระเบิดระเบิดอันนี้ไปเองใช่ไหมอันเนี้ย
โอเคโอเคกำลังไป
เอ้ยมีป้อมนี่ซ้ายซ้ายเจ็บตายตายตายทำไม
สวยสวยตายในป้อมตายในป้อมตาย
ตายแล้วครับ
สวยสวยสวย
มุมเนี้ยยิงป้อมซ้ายได้
นะ
แต่ป้อมขวาผมดูไม่ได้นะ
โดนเลย
ขายเลยพี่ขายเลยไอ้เหี้ย
ระเบิดระเบิด
โอเคโอเค
ซ้ายไปแวบนะซ้ายไปแวบป้อมซ้ายไปแวบมีกวางกำลังเก็บศพคุณนิวหย่อนระเบิดได้ไหมนี่ป้อมนี้ป้อมนี้กำลังเก็บศพนี่
โอ้ยคุณนิวตาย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 
ใช่
กำลังเก็บศพตัวนี้มีระเบิดไหม
อุ้ย Barrett ด้านขวา
ขวาผมยิงไม่ได้ขวาผมยิงไม่ได้
ป้อมขวาป้อมขวา
ระเบิดมันหนักไปแล้ว
โอ้เกิดตรงไอ้นี่เลย
เยอะเยอะว่ะระเบิดผมปวดหูมากเลยเฮียเสียงระเบิดเนี่ย จะปิดเสียงเล่นเลยนะโอ้โห
ชิดไม่ได้เลยชิดไม่ได้เลยชิดปืนตรง
ต้อง C4 เข้า
C4 ดันอย่างเดียว
มี11ลูก
มีตัวเลือกผม
2ลูกนะ
มีตัวเลือกผม
ต้องรอเล่นพรุ่งนี้จะมาเล่นปะล่ะ
ใครอะพี่ชื่ออะไรอะ
Phayathon ครับ
ตายเฉยเลย
มันวิ่งมานอนอ่ะมันวิ่งมานอนข้างผม
เนี่ยผมโดดล้มแล้วมันบั๊กตายทำไงดีวะ
เอ้ยระวังระวังมีตัววิ่งออกตายไปเลยออกตายไปเลยผมไอ้เหี้ยคิดว่าศพ
พี่โม
มีเกียร์มีปะใครมี
ไม่
มีเด็ดหัวเกินไปแล้ว
เรื่องมันอยู่เยอะไหม
ให้ผมแทงได้ไหมให้ผมแทงไหม
ไม่อยากวิ่งกระเป๋ เฮ้ยปืนเดี๋ยวจะเก็บปืนก่อน
เดี๋ยวผมเก็บให้เดี๋ยวผมเก็บให้ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปหมดเวลาถ้าไม่หมดเวลาไม่ไหว คงไม่ได้คงไม่ได้ทุกคนระเบิดมันน่าจะหมดมั้งไอ้
พรุ่งนี้แม่งฟาร์มดักฟาร์มแม่งแต่เช้าเลย
ตายปะตายปะเฮ้ยมันตายเองเชี่ย
เอาไข่เลยตายสองแล้วนี่
ไข่เลย
เฮ้ยหลังมีคนเข้าหลังเข้า เฮ้ยลูกหมด โอ้โห
เหลือ10แล้ว
ซาดลุงหมด
โดนสไนผมโดนสไนในใคร
หลังเข้ากี่ตัว
2 2 2 2หรือ3นี่แหละผมไม่แน่ใจ มองไม่ทันผมยิงได้ตัวเดียว หาหีบไม่เจอว่ะ
ไม่คือมันมีคนวิ่งอยู่ตรงนั้นตอนแรกแล้วโผล่ขึ้นมาพอดี
ตายไปดิ
มาดิตัดคนละนัด อุ้ย
เอามาดิเอามาดิ
คนละนัดมาดิ
เอามาดิ
คนละนัดมาดิไอ้เหี้ยมึงขี้โกงมึงมีหลายลูกอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะที่บ้านโดนไขที่บ้านโดนไข ที่บ้านโดนไขที่บ้านโดนไข
นั่นแหละครับระหว่างที่ออกมาเล่นกันนะครับก็มีคนไปเนียนไข่บ้านครับเรียบร้อยครับเราก็ต้องดึงคนกลับไปกันบ้านหมด
มาดีนี่ครับนี่ครับนี่
เหยียบสองเหยียบสองทางเอส
รอปิดให้ผมหน่อย
เอาเลยพี่เอา
หน้าบ้านเราดิ
ครับ
ทางเอสเหยียบสอง
เทียบมาระเบิดเข้าบ้าน ใครตายอ่ะ
ผม
ระเบิดเข้าบ้านเหรอ
มันปลา
จากด้านนอกไอ้เหี้ย
ครับครับ
ผมอ้อมอยู่ผมอ้อมอยู่
หาตัวไม่เจอต้องปลาติดที่กำแพงอ่ะปลาให้มันเด้ง
เอาล็อกมาใส่ได้พี่ด่วน
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
ๆออกฝั่งเอสออกหน้าบ้านฝั่งเอส
ตายตัวหนึ่งอาจารย์แจ้
โอ้ดึงมากดึง
จานแจ้มา
บ้านจานแจ้ว่ะ
หมดเวลาเนี่ย
ผมวิ่งผมวิ่งผมวิ่งมีตัวนึงตัวนึงต้นไม้
ล็อกอยู่ในรังในตู้ไหนครับ
ไอ้เหี้ยวาร์ปกลับมาหาระเบิด
ตู้นี้
เฮ้ยมีอีก
พังเพียบเลยเอ้ยเดี๋ยวมันซ่อมได้ไม่เป็นไร
ซื้อซ่อมเยอะ
ไม่เมื่อกี้ผมจะเก็บมาเล่น อ๋อตัวนี้แสดงว่าเพื่อนน่าจะซ้ำนี่ตัวนี้ผมมี ใช่ป่าวะ ไม่รู้
ของใคร
นี่ไงปืนตกเออแสดงว่านี่ตายปะ
ใช่ใช่ผม เนไปแต่นั้นแหละ
เนี่ยเกเรที่ผมยิงเมื่อกี้แต่มีตัวที่ยิงผมมันอยู่ ทางไปนู่นอะสะพานเหล็ก
อ๋อ
ใช่ใช่มันวิ่งไปทางนั้นครับ มันกำลังถอยไป
โน่นแล้วดังนั้นอ่ะ
เนี่ยระเบิดเต็มเป่าเลย
จอดบ้านผีเปล่า
เอ้าเติบลี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ SCUM วันนี้นะฮะก็ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนนะครับสามารถกดสมัคร Membership ผมได้ครับแค่เพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้นนะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ